โอเค วันนี้ผมจะมาสอนสับสดลูกซองนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใน เกมกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เสียงในเกมก็ค่อนข้างจะดังนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลย ผมจะให้ดูเมาส์ก่อนนะครับ เมาส์ผมเป็นเมาส์ธรรมดานะครับ ไม่ใช่เมาส์มาโครนะครับ ปกติเลยนะฮะ ก็ผมจะลองสับให้ดูก่อนเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ นี่เข้า ก็อาจจะมีหลุดบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองสับไปเรื่อยๆครับ ลองลองฝึกกันดูนะครับ สำหรับมือใหม่นี่ก็ จะค่อนข้าง ยากตรงที่ว่านิ้วมันอาจจะแข็งนะครับ แต่นะฮะขอให้ฝึกฝึกเรื่อยๆนะฮะ เริ่มจากความช้าก่อนนะฮะ เราอย่า ไป เพิ่มความเร็วมันมาก ถ้าเราเพิ่มเนี่ยมันก็จะเวลาที่เราสับเนี่ยมันก็จะ สับหลุดสับยิงไม่ออกบ้าง สับติดมีดบ้างอะไรนะครับ ก็อยากจะเป็นนะก็อยากให้มีความอดทนนะครับ ฝึกฝนบ่อยๆ ฝึกนิ้วเราให้ชินนะครับ สักวันหนึ่งก็มันก็จะสับได้เองนะครับ เหมือนผมผมก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะฮะ กว่าจะเป็นนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนไปลองฝึกฝนกันดูนะครับ และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ